สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวงานผ้าฝ้ายเมืองเลย สมซื่อสมเสียงงานผ้าฝ้ายเมืองเลยพี่น้องพุ้นนะ ฝ้ายขาว ฝ้ายตุย ฝ้ายสีธรรมชาติ เมืองเลยเป็นเมืองดอกฝ้ายพี่น้อง วันที่ 2 ฮอดวันที่ 11 งานผ้าฝ้ายเมืองเลย โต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  จัดเป็นครั้งแรกนะนี่นะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ว่าหลาพี่น้อง หลาเนี่ย เนี่ย หลาเข็นฝ้ายนี่นะ ฝ้ายเส้นธรรมชาติพี่น้อง อันนี้กี่นะ กี่ โอ้ ตำมายังเนาะนี่นะ หลายยังเนาะนี่นะ ฝ้ายตุยกับฝ้ายขาว พุ้นนะ เพิ่นมีกิจกรรมหลายกว่าพี่น้อง อันนี้เป็นการย้อมฝ้ายนี่นะ ย้อมสีธรรมชาติ พุ้นนะ สีนั้นสีนี้ เฮ็ดดีจริง โอ้ ของจริงของทางพุ้นกะหลายพี่น้อง เฮาสิไปทางใดต่อบัดนี้นะ โอ้ อันนี้ของอาราดาพี่น้อง ที่โรงแรมนะเลยนะ ดังๆ ก็นี่นะ โอ้ สุดยอดเด้อ อาราดาแบรนด์นี่ก็ได้ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายมาแต่ใดเนี่ย หลายร้านนำกันพี่น้อง
วันนี้ได้นำรถนะครับ จักรยานยนต์
มาจากใดเนาะ เจ้าของร้านเพิ่นบ่อยู่
ฮอนด้า ยามาฮ่า
ฝ้ายย้อมไม้ อันนี้ฝ้ายย้อมไม้ ฝ้ายย้อมไม้นี่คุณเด่นมานี่นะ งามงามก็
รุ่นใหม่
ปกติร้านเพิ่นอยู่แถวหน้าอาชีวะนะ โอท็อปหน้าอาชีวะนะพี่น้อง เนี่ย ลายงามเก่งนี่นะ ลายงามเก่ง
ท่านที่สนใจก็สามารถ
สุดยอดเด้อ ร้านฝ้ายย้อมไม้นี่นะ
ที่ฮงมดแดง
ของคุณเด่น
ได้เลยนะครับ ยังไม่
นี่นะ เจ้าของร้านบ่อยู่ เฮาก็ถ่ายป้าย
นะครับ ยังมี
พุ้นนะ ลายสวยๆ งามๆ พี่น้อง
นะครับ ซึ่งเป็น
อันนี้กลุ่มจากบ้านผาสวรรค์นี่นะ โอ้ย สวัสดีครับ โอ้ ไปยามใดก็พ้อแต่คุณแม่ ลายบันไดสวรรค์เนี่ย ลายบันไดสวรรค์เนี่ยพี่น้อง ผ้าไหมเนาะแม่เนาะ
จ้า ทั้งผ้าไหม
ทั้งไหมทั้งฝ้าย ไหมกับฝ้ายเกี่ยมกันบ่เบี้ยเสีย ไทยเลยไทยไตนอนไกลแห่งอุ่นโดน
จ้า
อันนี้ลายหยังแม่ ดอกฝ้ายตินี่แม่
ลายดอกฝ้ายจ้า
ลายดอกฝ้ายจ้า พุ้นนะ โอ้ย ทางเอราวัณเพิ่นเฮ็ดผ้างามกว่าพี่น้องพุ้นนะ
ผาสวรรค์
โอ้ ผาสวรรค์ โอ้ย ขอโทษแม่ ลูกหลง หลงโซน ผาสวรรค์ ผาสวรรค์ <laughs> ตำบลบ้านเพิ่มนะแม่เนาะ
จ้า
อำเภอผาขาว <laughs> จังหวัดเลยนะ เห็นบ่พี่น้อง ลายบันไดสวรรค์นะ พุ้นนะ งามเก่งก็ งามเก่งก็ สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอดเด้อ ผู้ใดสนใจฟ้าวมาเด้อ อย่าลอยหนีกลับก่อนอีกเด้อ ปีนี้ก็ได้ <laughs> สิอยู่ฮอดวันที่ 11 บ่เนาะ มาซื้อให้ลาวเด้อ คันบ่ลาวขายบ่ได้ลาวเมียเด้อ เออ นี่มัน
แม่น มันสิเบิดก่อน
เออ มันสิเบิดก่อน มันสิเบิดก่อน
ก่อนวันที่ 11
เออ เพราะเราตั้งใจเอามาลดให้พี่ให้น้องใส่งาน มันเป็นงานปีแรกเนาะ
แม่น
ครับผม ฉะนั้นฟ้าวมา
ฟ้าวมาเด้อ
ช้าหมดอดแน่
จะให้ฮอดวันที่ 11 เด้อ <laughs> สิเบิดก่อน
มันสิเบิดก่อน จ้า ถ้าบ่เห็นแสดงว่ามันเบิด
แม่น เออ บ่เห็นแสดงว่ามันเบิด
เข้าใจตามนั้น อันนี้จากไหนครับนี่นะ
โนนกกคา
โนนกกคาผาขาวติครับผม
ค่ะ
โนนกกคา ย้อมฝ้ายธรรมชาติเนาะครับผม
ค่ะ แต่เคมีก็มีอยู่
เคมีก็มี ธรรมชาติก็มี
แต่ส่วนมากจะเป็นธรรมชาติ
ส่วนมากเป็นธรรมชาติบ่ครับผม ส่วนมากเป็นฝ้ายบ่ครับผม
แม่นค่ะ
เป็นฝ้าย ฝ้ายโนนกกคา อำเภอผาขาวครับ ตำบลโนนแปลงบ่ฮึครับผม
แม่นบ่
เอาเป็นว่าอำเภอผาขาวครับผม เนี่ยมา นี่มาอยู่ คันเห็นก็คือ ก็เห็นก็คือบ่เบิด คันเบิดก็คือบ่เห็นเด้อ ฟ้าวมา มันสิเบิดก่อน มันสิเบิดก่อน ฝ้ายธรรมชาติครับ ฝ้ายธรรมชาติ <laughs> ไอ้อันหลายอย่างครับ กระเป๋าก็มีครับ สุดยอดครับ สุดยอด อันนี้โนนกกข่าผาขาวครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ